มือกัปตันน่าจะกำไม่มิด
ใจเย็นนะลูกนะ อ่าตอนนี้นะครับเราก็มาถึง อำเภอท่าชนะ แล้วนะครับกำลังจะเข้ามาใน ตำบล ประสงค์ เพื่อจะมารับน้องงูแต่ในระหว่างทางเราเจอของดีครับที่นี่มีของดีให้เราครับ อ่า
ขับรถมาเจ็ดชั่วโมงเนี่ยนะเพื่อมาเอางูตัวหนึ่ง
เพื่อมาเอางู
ซากงูตัว
ตัวนี้หรืออาจจะมีอีกตัวหนึ่งก็ได้
อ่า
เราต้องไปดูลุ้นต่อไปครับ
อาหารเขาอาหารเขา
อาหารครับผม
อาหารนำอาหารนำ
ดีใจสุดๆขอไปกันต่อครับ
ดูเรื่องไปกันต่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เคิร์ก
Long time no see <laughs> เราเห็นคุณนาน
ยินดีครับยินดีครับ
สวัสดีครับ
เออนานนิดนึงนะ
สวัสดีครับ
ถึงแล้วนี่
เรายากชีวิต
กำกำกำไม่
จับครั้งนี้เขา
เหลือ
มิดกำไม่
เขาจะ
เหลือ
มิด
อะ
เหลือ
โอ้
ไม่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 คุณไม่ต้องจับแบบนั้นคุณจับแบบนั้นล็อกไม่ไม่ต้องทำไร
ใหญ่ อ่า อืม
ไม่ต้องทำไรคุณคุณทำแบบนั้นอะไรก็ โอเคส่วนเขาไม่โง่
อ่าโอเค
เรื่องการจับนี้ไหม
โอเคโอเค โอเค จริงๆก็อยากจะมาวันที่ที่โทรแจ้งอะไรแต่ว่ามันมีงานสอน
ครับครับ
ไอเดียที่คุณว่ากัปตันจะทำ
เรื่องการทำแบบนั้น
ทำนี้มัน
Snake Farm Snake Farm
เฮ้ย
นี่ หลังเกษียณหลังเกษียณ
กูดไอเดีย
เย้เย้เพราะว่าข้างในอะไรก็ทุกของร้านหน้าที่หน้าไม่ต้องเกลไม่มีระคายไม่มีอะไรใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เห็นของจริงๆของ
ของเก๊ของ
อ่
แท้
จริง
า
อะไรก็
อ่
อ่า
ออกเลยก็โอเคไหม
า
เรามีแบบเชื่องเรามีแบบใจดี
ผมว่าพอ เย้มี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 คาถาที่พูดกับเขาโอเคไหมโอเคไหมเป็นเพื่อนกันอะไรก็แบบนั้นนะพูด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 
มีแบบดุดุ อ๋อคาถา
เย้ผมรู้ทางผมก่อนผมจับผมพูดกับเขาโอเคผมไม่ทำอะไรนะ
อื ม
นะ
ผมจับคุณนะผมจับคุณนะ
อืม
แนวเดียวกันเลย
สื่อสารได้
เย้เขาเข้าใจบางครั้งเขาเฮ้ย
อ่า
อืม
อ่าอ่าหลอกล่อ
นะ
คุยกับเขาก่อนยอมให้จับดี
เป็นวินาทีวินาทีวินาทีแต่ว่าไม่ต้องทำอะไรทำสิ่งดีๆสิ่งเขาใช่ไหม
ๆอืม อืม แจ๋ว
ใช่
เหมือนกันเหมือนกันเขาจะคุยก่อน
หลอกล่อ
เขาจะคุยกับงูก่อน
ใช่ใช่
อ่าตีซีตีซีก่อน ตีซี
ตีซีอ่าเขาเรียกอะไรดี
<laughs>
ให้ให้ให้คุณคุณมี sense ข้างในคุณมี
อ่าโอเค
sense ข้างในอะไรอะไรคุณมี sense อะไรเขารู้ เขาวัดคุณ เขาเห็น silhouette ของคุณ
อืม
ใจของคุณเป็นสีม่วง
อืม
สออกเป็นสีแดงสีแดงเข้มสีแดงอ่อนสีส้ม
อืม อืม
แล้วก็แล้วก็สีลงแ
พ
อ่า
บบนั้นใช่ไหม
ลังงานที่เป็นสีสี
อ่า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 เหมือนเขาอ่านความ
ใช่ไหม
ค่อนข้างจะ
ว่ารู้รู้
รู้สึก
ยุ่งเหยิงอยู่
หูเห็นแบบนั้นคุณใช่ไหมเห็นแค่เขาเห็น silhouette ของคุณ
อ่า
เออ
แต่เขารู้คุณทำอะไรคุณต้องการทำอะไรเขา
ก็อธิบายได้ดี
อ่าฮะ
คุณรักเขาคุณเล่นด้วยกันเขาคุณชอบอะไรเขาเขารู้เขารู้ปุ๊บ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 มัน
หัวใจสีชมพู อืมเออเนี่ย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 
ใช่ใช่ใช่
เขาอธิบายได้ดี
สัตว์มีมีเส้นเจ็ดเท่าคน เขารู้มีอะไรสมมติว่าคุณเดินที่ถนน
อืม
แล้วก็เจ้าของมีมาที่ดูแลหลังคืนแล้วก็มาโอ้โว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 ้แล้วคุณกลัว
อ่า อ่า
มาโว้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 
อ่า อ่
อ่
เขา
า
แต่บอกสมมติว่าคุณ
านี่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 
ไม่กลัว
โว้โว้อืม
เฉย
โว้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 
<laughs> อ่า หมาก็รู้ว่าไม่กลัวเราหมางง
ทำไมเป็นอะไรที่คุณนะ
เออใช่
จริงไหม
เออ
ใช่ใช่
จริง
ใช่
ใช่
โอ้
ใช่เขาไม่รู้สึกเขามีปบปบเส้นเส้นข้างใน
โห สุดยอด
อืมสัตว์ก็มีเซนส์รับรู้ได้ว่ากลัวเขาไหม
เนี่ยคุณทำอะไรคุณต้องการอะไร ใช่ไหม
ใช่จริงด้วย
นี่คุณ
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้อยู่ในสวนปาล์มเลยบ้าน
สบายเลย
แต่เขาเปลี่ยนเขา
ร่มรื่น
ทุเรียน
เขาทิ้งทิ้งต้นบาง
อุ้ยต้นใหญ่มากเลยทุเรียน
แต่เขาเป็นต้นใหญ่
อือหือ มาดูกัน
โว้
โอ้ใหญ่จริง อ๋อ โห
ถอนหัวเบี้ย้
โอ ยเดี๋ยว
หน้าแดนเลยครับท่าน
โอ้โห มาหือมาครับ
โอ้มีน้ำมีน้ำ โอ้โอเค
เดี๋ยวนะ
เนี่ยเขาลงเขาเล่นโม่
สวัสดี
ใหญ่จริงครับ ใหญ่จริงๆ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดียัง ทายัง
อืม
อึแตกเหม็น
ใจเย็นไอ้หนู เรามารับเจ้าแล้ว
สวัสดี
มากผมดีมากมากครับ
สวัสดีครับ ตัวใหญ่จัง เป็นไงบ้าง อ่า เบี้ยวแหว่งเลยท่าน
อืมอะไรนะ
เบี้ยวแหว่ง เบี้ยวเบี้ยว
โอ้โหแต่หัวใหญ่มาก
สวัสดี ใหญ่มาก ใหญ่มาก
โอ้มุกมุกโลกอีก
มันชุนเนี่ยพี่บอย
น่าจะชน
ใช่
ชน
มุกโลกอะไร
ดันกรง
สวัสดีเป็นไงคนเยอะ ตื่นเต้น
มุกโลกอะไรมุกโลกอะไร
จมูกแดน นี่ไงรอย จมูกเลือดดันเหรอ
ไม่เป็นไร เราพวกกัน
น่าจะดันดันข้างบน
อืม
เนาะ อันนี้ไม้อะไร ไม้มะพร้าวนะ
โอ้โหต้องต้องบอกว่าใหญ่มากครับ
ไม่ยาก
ใหญ่กว่าบิ๊กฟุต
ไม่ใหญ่ หัวเบิ่มเลยครับ
อืม
กำปั้นเลยอะ สวัสดีครับ
จมูกดัน
สวัสดี
แผลที่อื่นน่าจะไม่ค่อยมีนะ
เดี๋ยวดูตับตัว ไม่น่ามีนะ น่าจะมีที่จมูกเนื่องจากว่า
อืม
น่าจมูกอย่างเดียว
ดัน
อืม ดันกรง
ดันอยู่ ดันอยู่
เพราะว่ามีมีเห็บกัดอยู่ด้วย
ฮะ
น่าจะมีเห็บกัดอยู่ด้วยตามตัว
เห็บใช่ไหม
อืม
อ๋อ แผลเห็บ
เห็บน่าจะมีบ้าง
แผลเห็บมี เอา เอาดึงเห็บออกหมดแล้วใช่ไหมครับ
น่าจะไม่หมดที
ยังไม่หมดใช่ไหม
น่าจะไม่หมด ดู
พร้อมยัง
ดูดูตามเพจมันมัน
เดี๋ยวนะ
มองไม่ออกแล้ว
อืม เดี๋ยวทำแผล ทำแผลให้หน่อย โอเคป่ะ อู้ ตา ดูตาเวลาเขาไม่เป็นมิตรกับใครตาเขาจะเกรี้ยวกราดมาก ตาเขาจะพอง โตมาก ใช่ป่ะลูก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งนะผมมองไม่มาดิ
ไม่เป็นไรผมพูดก็ได้
อ่า ไม่เป็นไรครับ เอ่อ ไขกุญแจไว้ก่อนก็ได้ ไขกุญแจไว้ก่อน
ตกกลางคืนเขาเล่นโม่
โอ้
<laughs> เล่นหม้อเหรอ
เอาเอา เอาน้ำใส่ให้กิน
เขาเล่นโม่เขาสนุก
อ๋อเหรอ
อ่า เขาเอาน้ำใส่ให้กิน
เอ๋ผม
อ๋อ
แล้วก็เลยคว่ำ
ว่ายน้ำบ่อยๆกันนะเขาลงเลยก็เล่นโม่ปุ้มปุ้มปุ้มเล่นโม่กลางคืน
อ่า อ่า อ่า
เล่นหม้อทั้งคืน
เอา เล่นทั้งคืนเลย จมูกแดนเลย
อืม
จมูกเละเลย
ใช่ใช่
นะ เขาไม่คุ้นเคยกับการอยู่แบบนี้ไง กับการถูก อืม เสียงเพราะดี
โอ้โหใหญ่จัด
อยู่ โอเคเนอะ
ใหญ่มากผมว่ามือ
ช้า
มือกัปตันน่าจะกำไม่มิด
ๆใจเย็นนะลูกนะ เออ
เดี๋ยวก่อนทักทายกัน
ใจเย็นนะลูกนะ อู้ขึ้นสูงดี
สวยมากเลยอ่ะ อยู่แบบนี้ดีกว่ามั้ง ไม่ต้องให้เชื่องอ่ะ เท่ากับคุณศึกไหม
สวย
เอ่อนำทัพ ได้ไหมคุณดุล
ไม่ยังไม่ถึงน้ำทับ แต่ว่าโอ้แต่ใหญ่นะ
อืม
พูดถึงว่าใหญ่
ใหญ่มาก
น้ำทับเขาโอ้โหเขาใหญ่มาก น้ำทับเขาตายไปแล้ว
มาแล้ว
ใช่
ใหญ่ครับใหญ่กว่านี้
ใหญ่ครับอายุเยอะแล้ว
อ๋อ
อายุมากหมดอายุไข แต่ว่าเขาใหญ่
ตัวนี้ตัวนี้น่าพุ่ง
เดี๋ยวต้องดูครับว่าน่าจะเป็น
น่าจะเป็น
น่าจะเป็นผู้เพราะว่าที่
ผู้ผมว่าดู
ที่โคนหางเขาปูดอยู่
อ่า
เขาจะมีไอ้นี่อยู่
ผมว่า
มีเพศของเขาอยู่
จะมีเพศของเขาอยู่
ผมว่าน่าจะเป็นผู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะเป็นผู้
เมื่อกี้ฉก
เพราะดูหน้ากกกงตรงนี้แหละ
ตรงอ่ะ
จมูกไปแล้ว
เอ่อขยับแล้วเขาจะฉก
สูง สูงด้วย
อืม
ใจเย็นลูก นี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเรามีอะไรต้องคุยกันแล้วแหละ
เดี๋ยว เอาไงก่อน ออกมา
เขาออกก่อนเลยแล้วมาจับ ถ้าเกิดเขามาให้จับตรงนี้จริงๆแล้วไม่อยากให้เขาฉกเยอะเพราะว่าจมูกเขาเจ็บแล้วไง
อืม
เพราะว่าเขาฉกลงพื้นบ่อยๆจมูกกระทบเป็นแผลเยอะ
จมูกเจ็บแล้ว
เดี๋ยวจะเลือดอีก เดี๋ยวเราเอามา
ตัวใหญ่จัง
เดี๋ยวเตรียมยาเตรียมอะไรมาก่อนเนาะแล้วทำแผลก่อนดีกว่า
อืม
เดี๋ยว
ใส่ถุงไหวไหมเนี่ยใส่ถุงไหวป่ะ
เคลียร์เขาออกมาก่อน โอ้นี่
น่าจะล้นป่ะ
ถุงมันจะล้นไหมเนี่ย
มันชกกันนั่นเลยนะจมูกมันเจ็บแล้ว
ยกไม่ละเลยเดียว
ถุงมันจะล้นไหมเนี่ย
เดี๋ยวได้สูง แต่ผมผมก็ใส่กระสอบมาแล้ววันนั้นน่ะ
ใส่กระสอบขนาดไหนครับ
ใส่ถุงเหมือนกันถุงประมาณถุงน้ำยางอะนะ
อ๋อปกติว่า
ถุงใหญ่ไหมใหญ่
ที่ว่าเจมไปใต้ป่ะ
ก็ก็ก็ไม่ใหญ่อะไรประมาณกระสอบอะนะ
ที่ว่าเจมใต้อยู่ในอยู่ในอยู่
ประมาณกระสอบ
ใช่ใช่ ตัวนั้น
มาลูกออกมา
เชียงใต้
เร็ว มาไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ไม้เขี่ยออกมาดีกว่า ไม่อยากให้เพราะถ้าเกิด
ฉกแน่
ลอดถุงแล้วมันจะฉก
อืม
พอเขาฉกแล้วมันจะไปพาดไปโดนนู่นโดนนี่จะเจ็บ
เดี๋ยวมานุ่งมาเกี่ยวมามาเดี๋ยว
หืม
จะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้
มีสายยาง
วันนั้นเอาวันนั้นยังไม่เห็นหรอก
มีสายยางไหม
เดี๋ยวมาตักน้ำก็ได้
สายยาง สายยาง
เออมีมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
หลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมอง
อะไรคะ
ค่อยๆมาใจ
เดี๋ยวหลังให้
อะไรคะ
อย่ารีบอย่ารีบไม่ต้องรีบ
ไม่เหรอ ต้องดูใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
อืม เดี๋ยวเจ็บจมูก
เดี๋ยวเจ็บจมูกใจเย็นนะโอเคป่ะ
รุ่นรุ่นเพศเจ็บมันมันได้กันไปได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆขอจับหน่อย หน่อยนะ เบาๆไม่หนักไม่หนักไม่หนัก
เลิกช่วยหน่อย
จับเบาๆไม่หนักลูก โอเค
เก่งจัง
โอเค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  โอ้โอ้โอ้ไปไปตรงนู้นกันดีกว่า อันนี้มันโอ้ ใจเย็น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 
ใจจัด
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้ทำอะไรแรง เดี๋ยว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 คุยกันก่อนเราไม่ได้ทำอะไรแรง
โอ้โหยาวจริง ยาวจริงยาวจริง
น้ำอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันก่อนเราไม่ได้ทำอะไรแรง เดี๋ยวฟัง เราไม่ได้ทำอะไรแรง
ไป กวดกวด ไปแบบนี้ไหม
ก็
จะเบาแล้ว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 
ต้องบอกว่า ใจเย็นหนูใจเย็นลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
พี่พี่พี่ปล่อยปล่อยหางเลยครับ
อ่า
ปล่อยแล้วแหละอ่า
วีนิดนิดวีนิดนิด
เออไม่ได้ทำอะไรเบา
อืม ใหญ่กว่าบิ๊กเกอร์อีกอะนะใช่ไหม
ใช่
ใหญ่กว่า แล้วก็น่าจะยาวกว่าด้วย
ใช่
ไอ้หนูใจเย็น ใจเย็นเย็น นี่ก็เคิร์กก็ช่วย เอาน้ำลดให้เขาหน่อยครับจะลดความเกรี้ยวกราดลงเริ่มเริ่มผ่อนคลายแล้วเริ่มผ่อนคลายเริ่ม
เรียนรถกันนี้วิไปนุ้ย
อ้าวมา ทำแผลกัน เรามาทำแผลกัน
วิธีการในเมียนข้าวไปตึ้ง แต่เก่งเลยทีน่ะ อ๋อติดตำแพร่เรียบเลย
โอเค
พอเห็บเหรอเจอเห็บเหรอ
เห็บตรงนี้สองตัวถอนไปแล้ว
อืม
โอเคครับมา
ผ่อนคลายผ่อนคลายยังผ่อนคลายยังยา
ทีนี้ ทีนี้ ผ่อนคลายผ่อนคลายขอล้างมือ ขอเช็ดมือ สำลี
เอฟ ซี บอกว่าเอ่อ <laughs> ควรจะใช้ถุงมือนะครับ <laughs> ไม่เป็นไร
อ่าตอนนี้
มือเราล้างแล้ว
ตอนนี้เราล้างมือแล้วนะครับล้างด้วยน้ำเกลือด้วยไม่ต้องกลัวครับไม่ติดเชื้อแน่นอนขอ
อ่า อือฮึ
ปี๊ดหนึ่ง
อุอ่า
ดันไปเลย แผลใหญ่อยู่โอเคครับ แป๊บหนึ่ง นะวิธาวิวิธีทา ทายาที่แผลงูที่ตรงปลายจมูกนะครับก็แนะนำกันนิดนึงนะครับยาทาอย่างนี้นะครับ
อือฮึ อืมเห็น <laughs> เออ
เดี๋ยวจะคาบเอาครับ เราต้องทา
อย่าคาบนิ้วเอา
ทาแบบนี้ครับทาแบบนี้
เออ
นะครับทาแบบนี้ครับ
ยาวิเศษ
ยาวิเศษ
สองสามวันหาย
ใช่ครับ ยาวิเศษครับเรียกเนื้อครับเรียกเนื้อ โอเค
ไปสายยา
อ่า
เริ่มผ่อนคลายแล้ว
โอเคครับ ดีขึ้นดีขึ้น หลังจาก โอเค ไม่มีใครเป็นศัตรูท่านเลย ใช่ไม่ใช่ อ่า
อืม
มิตรพรครับ
โอ
สลังเมตรสลังเมตรอยู่ไหน
้ เยี่ยม
ตลับเมตรอยู่ไหน อยู่ในเป้า
อ่ะ
โอเคไปไปไปวัดเขา
วัด ว่าใช้เชือกก่อนไหมเชือกก่อนแล้วค่อยตลับเม็ดมาทาบอีกทีหนึ่งใช้เชือกยาวๆ
โน้มีห้าเมตรนี่ห้าเมตร
มันจะได้ มันจะไปตามตัวได้ไหม ต้องดึงเขาจะเจ็บอีก นี่เลยอ่ะ
ก็เหมือนเคยครับเวลาจับงูได้ก็จะต้องลองวัดคร่าวๆดู
อ่ะ ไม่ได้งูมันเลื้อยไง
<laughs> ไป
เราเราที่ฟังวันผมไม่อย่าง
งู
อ่ะลองคร่าวๆดู
ไม่อย่างด้วยครับ
อ่าคร่าวๆเดี๋ยวกระดูกลั่น
ไม่ไม่ต้องดึงตึงครับ ไม่ต้องดึงครับ ไม่ต้องดึงเขา เดี๋ยวไม่ต้องดึงเขาครับ ไม่ต้องดึงเขาเออปล่อยเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวกระดูกลั่น
เดี๋ยวเราทดเอา
โอ้ แดงแดงเลย
ลูกเราผู้ชาย
คือ
ลูกกินนะสิ
ตัวแดงนี่เท่าไหร่ สี่เมตรห้าสิบ
สี่เมตรห้าสิบ
อ๋อ
สี่เมตรห้าสิบ
ยาวกว่าสี่เมตรห้าสิบแน่นอนเพราะว่ามันยังมี
สี่เมตรห้าสิบ สี่เมตรสิบ
แต่สี่เมตรห้าสิบไม่พอเพราะว่าเขานิดหน่อย
การ นั่น
อ่า มีงอ
อ๋อไม่พอไม่พอ
เขาสี่เมตร
อ่
น่าจะ
หกสิ
า
มี
บประมาณ
สี่เมตรหกเจ็ดสิบ
กว่าหน่อยๆ
แต่สี่เมตรหกสิบเจ็ดสิบใช่ใช่
อืม อืม
ใช่ใช่เดี๋ยวไปดูพฤติกรรม
ผมคิดว่าคุณเรียนได้เขาไม่เขาไม่โมโหมากเขาไม่โกรธมาก
เลี้ยงได้ ครับครับครับ
อยู่ที่ว่าเราจะเลี้ยงแบบไหน เลี้ยงแบบให้เขาดุ หรือว่าเลี้ยงให้เขาแบบแบบแบบชิโร่แบบเชื่อง
โน้เลี้ยงเขาเป็นเพื่อนกันเลยเป็น
อ่
อ๋อ
แบบนั้นใช่ไหม
า โอเค
โอเค
จะจับเขาเหมือนกันเหมือนกันที่
อ่า ได้ได้
อ่า
พิษผมใช่ไหม
ได้
อ่าฮะได้ได้เป็นมิตรเป็นเพื่อนกัน
ได้ยินไหมเลี้ยงเป็นเพื่อนกัน
เนี่ยเลี้ยงเขาที่ดีๆจับเขาอะไรก็
อ่าโอเค เก็บสักกรรมนะ เออ เก็บตามซะ
รักเขาอะไรก็แบบนั้น
เหมือน อ่าฮะ เหมือนชิโร่เหมือน
เนี่
เก็บสักกรรม
ชิโร่
ยใช่ใช่
เหมือนชิโร่ เหมือนบิ๊กฟุต บิ๊กฟุตก็ไปจากนี่
ใช่ใช่ใช่
อ้าวอ้าว
บิ๊กฟุตก็ตัวขนาดนี้
ใช่ใช่
เผลอๆคอกเดียวกับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น เออบิ๊กฟูดกับกับชินจัง
ซึ่งรู้
โอเค
ไม่มีปัญหา
ใช่ใช่ใช่ดีมาก
ลองลองดึงแล้วไม่หลุด
เดี๋ยวก็กลับมาบ้านอีก
<laughs>
<laughs> แล้วจับไว้ใหม่
<laughs> อ๋อหนังยางมัดไว้ไม่เป็นไร
โอเคโอเค
อ่า
no problem
มันไม่ใช่ดังอันดึงไม่ตึงอะพี่
อืมได้
นี่
ดึงชู่
เอาหางก่อนนะหางก่อน
ว่ามันก่อนทั่วไป
อยู่ในถุงหน่อยนะ
สำหรับ
เดี๋ยวไปโผล่ทิ้งก็นู่นเลย
เอ่อ ตัวนี้เราไม่ได้ทำพยายามให้เขาไม่เกรี้ยวกราดนะครับ
เพชรบุรี
เพื่อที่จะได้
อ่าค่อยๆช้าๆช้าๆเลยครับช้าๆเลย
ไปเปลี่ยนพฤติกรรมละลายพฤติกรรมได้ง่าย ๆ นะครับ ก็เลย
โอ้
ให้เขา
ครับถุงจริงเว้ย
นิ่ง ๆ เลย
อ่าช้าๆลูกช้าๆนะช้าๆนะโอเคไหม อ่า ช้าๆช้าๆโอเค อ่า
บิดครับบิดบิดบิดกล้องตามไม่ทันเลยบิด
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องจับนอกถุงก่อน
โอเคจับ อ่ะโอเค อ่า อุ้ย
ไม่เป็นไรใส่น้ำใส่น้ำเดี๋ยวใส่น้ำ
โอเค ใส่น้ำ โอเคกระชับพื้นที่ให้สักหน่อยเดี๋ยว
อืม
โอเค โอ้โหหนัก หนักเลยหนักเลย หนักใช้ได้เลย อันนี้ฟักป่ะ
จบภารกิจนะครับ ก็เคิร์กก็เลี้ยงข้าวฮะเลี้ยงข้าวเราดูกับข้าวเพียบเลยกับข้าว
นิดหน่อยนิดหน่อยก็ได้
พี่พี่
ใต้ครับกับข้าวใต้พี่
เดี๋ยวตอนนี้นะครับ มีคนแจ้งมานะครับว่า งูเหลือมโดนรถเหยียบนะครับ เลยจากตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูเขานะไปกู้ชีพเขาหน่อย
อือหือ
เผื่อจะมีโอกาสรอดนะครับถ้าเป็น
ก็เหมือน อันนี้เป็นงานประจำของเขาเลยของ
อ่า เป็นงานประจำของทีมงาน
เอ่อมูลนิธิ
นะร่วมใจปูอิน นะครับเดี๋ยวเราก็ไปร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
อืม อ่าโอเคครับ
เราไปดูกันครับผม
ดีเลย
มาเลยเสียดาย เสียดายโอเคอยู่ถนนปลอดภัย เอาถุงดีกว่า ขอถุงหน่อยขอถุงหน่อย
คุณไว้คุณไว้ที่หัวอย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยว
ขอถุงดีกว่าใช้ถุง
โอ้ก็เลยมา ช่วยจับเลย
มันน่าจะบาดเจ็บอยู่ครับนั่นน่ะ
อืม
โอเคครับ
โดนรถเหยียบเหรอ
โดนรถเหยียบได้เช็คเช็คแผล
ขอไฟใกล้ๆหน่อย
เจ็บเจ็บเจ็บ เดี๋ยวมันกลางตัวเลย
มีเรื่องเชือก
โอเคเอามือออกเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ไม่ได้เดี๋ยว
เอาหางลงไป
ผมคิดผมไม่คิดผมผมชอบสัตว์ ผมคิดที่สัตว์ด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เยี่ยมเยี่ยม
แล้วไป
น้องนี่ก็โอเคเลยแจ๋วเลย
มีใจสักอย่างหนึ่งเราก็สามารถที่จะทำงานได้ด้วยความสบายใจมีความสุข อืม ดีจัง
ไปสยามครับ
อืมโอเคครับผม
งานนี้ อันนี้
และนี่คือมิตรภาพของกัปตันสเน็กกับเคิร์ต เอริค เมสันฝรั่งชาวเดนมาร์ก ผู้หลงไหลในประเทศไทยของเราครับ เคิร์ตบอกกับเราว่า เขาเดินทางไปมากกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก แต่เขาเลือก ที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยของเรา เขาอยู่ที่นี่ มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว เขาบอกว่าประเทศไทยน่าอยู่ที่สุดในโลก ประเทศไทยมีทุกอย่าง คนไทยน่ารัก คนไทยเป็นมิตร และคนไทยเข้าใจฝรั่งอย่างเขา เขารัก และ เลือกที่จะใช้ชีวิต อยู่ที่นี่ครับ
ดูตัวนี้จะ ตกใจมากแล้วเมื่อคืนเนี้ย
อืม
น้องเพิ่งตายครับ
โดนสงสัยโดนเหยียบ
อ่า
หนักไปหน่อย
อาการหนักครับน้องเพิ่งตาย โอเค โอ้
หืม
น้องแท้ง
โอ้ เหรอ โอ้ย อ่าหลุดออกมาเลย
น้องโดนรถทับเมื่อคืนนะครับที่เราไปจับกัน นะครับแล้วก็ไข่ออกมาครับน้องแท้งไข่ครับ
อืม ตาย โอ้
วันนี้มืดแล้วนะเดี๋ยวเราจะทำการฝังเขาพรุ่งนี้นะครับ เฮ้ยเขายังไม่ตาย
หืม เอ้า
เฮ้ย เขายังไม่ตาย
ฮะ เอ้า
ชักหัวกลับเลยนะ นี่ ไม่เข้า
มาไหม
เออนี่แหละนี่แหละ สู้สิวะอีโน เออ มึงตายแล้วมึงไม่ตายแล้ว มึงไม่ตายแล้ว